สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูชื่อวนิดาศรีนอกหรือครูบอมนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงไปแล้วนะคะเกี่ยวกับตัวแปรสุ่มนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูการแจกแจงความน่าจะเป็นกันนะคะ ตัวแรกที่เราจะต้องรู้จักเลยนะคะก็คือฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนั่นเองค่ะ โดยบทนิยามของมันนะคะจะมีอยู่สามข้อนะคะข้อแรกคือ เอฟ เอ็กซ์ นะคะจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะข้อที่สองนะคะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งนะคะหรือผลรวมของ เอฟ เอ็กซ์ จะต้องรวมกันได้หนึ่งนั่นเองค่ะและข้อสุดท้ายนะคะความน่าจะเป็นของ x แต่ละค่านะคะจะต้องเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองค่ะเราจะเรียก f นี้ว่าเป็นฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูตัวอย่างที่สี่นะคะในหนังสือเรียนหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะข้อนี้นะคะเขากำหนดให้ x เป็นตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องมานะคะโจทย์ระบุมาแล้วนะคะโดยให้ เอฟ เอ็กซ์ นะคะมีสองฟังก์ชันนะคะคือจะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วน ยี่สิบห้า เมื่อ x มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงห้านะคะส่วนถ้า x เป็นค่าอื่นๆนะคะค่าของ เอฟ เอ็กซ์ จะเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะข้อแรกนะคะสร้างตารางแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x พร้อมทั้งเขียนกราฟนะคะจากโจทย์นะคะเราก็ไปสร้างตารางขึ้นมานะคะเราก็จะได้ตารางหน้าตาดังนี้เลยนะคะโดยการแทนค่า x ลงไปในฟังก์ชัน เอฟ เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เขียนกราฟด้วยนะคะเราก็จะได้กราฟดังนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากราฟนะคะที่เราได้จากตารางด้านบนนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะเป็นการแสดงให้เห็นว่าฟังก์ชันนี้นะคะฟังก์ชันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มหรือไม่นะคะจากที่ครูบอกค่ะจากบทนิยามนะคะ f จะเป็นฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องจะต้องมีสามข้อนะคะข้อแรกนะคะเราจะต้องไปเช็คว่า เอฟ เอ็กซ์ มากกว่า หรือเท่ากับศูนย์ทุกค่าไหม ซึ่ง ถ้าเรามาเช็คตรงนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าค่าของ เอฟ เอ็กซ์ เป็นไงคะมากกว่าเท่ากับศูนย์ทุกค่าเลยดังนั้นข้อนี้ผ่านนะคะ ข้อที่สองนะคะเช็คนะคะซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เมื่อ x เล็กเป็นสมาชิกของ x ใหญ่นะคะนั่นก็คือเอา เอฟ เอ็กซ์ ทั้งหมดนะคะ เอฟ เอ็กซ์ ในช่วงช่วงนี้ นะคะ มาบวกกันทั้งหมดได้หนึ่งหรือไม่นะคะ ก็ลองมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบห้า บวกสามส่วนยี่สิบห้า บวกห้าส่วนยี่สิบห้า บวกเจ็ดส่วนยี่สิบห้า บวกเก้าส่วนยี่สิบห้า ซึ่งข้างบนก็จะบวกกันได้ยี่สิบห้าส่วนยี่สิบห้านะคะ ก็คือตอบหนึ่ง ดังนั้นข้อสองก็ผ่านนะคะ และข้อที่สามนะคะ ความน่าจะเป็น พี เอ็กซ์ เมื่อ x เท่ากับ x แต่ละค่านะคะ เท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วจากตารางนะคะ ก็ถูกต้อง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า f นะคะ เป็นฟังก์ชันมวลความน่าจะเป็นค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ จะเป็นตัวอย่างที่ห้าในหนังสือเรียนเช่นเดิมนะคะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ โจทย์ข้อนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาแตกต่างจากโจทย์ข้อที่แล้วนะคะอ่ะ เราไปดูพร้อมกันกันเลยนะคะ กำหนดให้ x นะคะ เป็นตัวแปรสุ่มนะคะ แทนจำนวนนะคะ จำนวนที่ลูกเต๋าปรากฏแต้มหนึ่งนะคะ โดยเขาเนี่ยทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกจำนวนสองครั้งนั่นเองค่ะข้อแรกนะคะ ให้สร้างตารางแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปร พร้อมทั้งสร้างกราฟนะคะ ข้อนี้นะคะ จะต่างจากข้อที่แล้ว คือข้อที่แล้วเนี่ย เรามีค่า x แล้วนะคะ แล้วก็เอาค่า x เนี่ยแทนเข้าไปใน เอฟ เอ็กซ์ เราก็จะสามารถสร้างตารางได้ แต่ข้อนี้นะคะ เราจะต้องรู้เองว่า x หรือตัวแปรสุ่มของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ เราก็จะสร้างตารางไว้อย่างนี้นะคะ ก็คือให้แถวที่หนึ่งนะคะ เป็นค่า x ส่วนแถวข้างล่างเนี่ยเป็นความน่าจะเป็นนั่นเองนะคะ เราก็ไปดูนะคะ ตัวแปรสุ่มที่ลูกเต๋าเนี่ยจะปรากฏแต้มหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเท่าไหร่ ดังนั้นการทอดลูกเต๋าสองครั้งเนี่ยอาจจะไม่ขึ้นแต้มหนึ่งเลยก็ได้ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นค่า x นะคะจะมีค่าศูนย์นะคะ หรืออาจจะขึ้นแต้มหนึ่ง หนึ่งครั้งก็ได้นะคะ หรืออาจจะขึ้นแต้มหนึ่งทั้งสองครั้งก็ได้ อันนี้เราก็จะได้ตัวแปรสุ่มออกมาแล้ว ถูกต้องไหมคะต่อมานะคะ เราไปดูความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นในการทอดลูกเต๋านะคะ ให้ไม่ปรากฏแต้มหนึ่งเลย ดังนั้นลูกเต๋าเนี่ยที่สามารถให้ออกแต้มได้ก็คือแค่ห้าหน้า ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นครั้งที่หนึ่งอาจจะออกอะไรก็ได้ในห้าหน้านี้นะคะ ครั้งที่สองอาจจะออกอะไรก็ได้ในห้าหน้านี้นะคะ แล้วจับมันมาคูณกัน เพราะเป็นการกระทำต่อเนื่องนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมดเท่ากับยี่สิบห้า อันนี้คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ ถูกต้องไหมคะ อันนี้คือ เอ็น อี แล้ว เอ็น เอส ล่ะคะ เอ็น เอส หาไงเอ่ย เอ็น เอส เอ็น เอส เราจะหาได้จากก็ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งอะไรก็ได้หก ครั้งที่สองก็อะไรก็ได้หก ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจะเท่ากับ สามสิบหก อันนี้คือ เอ็น เอส นะคะ หาความน่าจะเป็นเมื่อเอ่อลูกเต๋าไม่ปรากฏแต้มหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ส่วน สามสิบหก นะคะ เพื่อหาความน่าจะเป็น เราก็เอามาเขียนในตาราง แล้วถ้าลูกเต๋าปรากฏแต้มหนึ่งเพียงหนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่าอะไรคะอ่ะนั่นหมายความว่าการโยนครั้งที่หนึ่งให้ลูกเต๋าออกแต้มหนึ่ง ดังนั้นให้แค่หนึ่งเหตุการณ์ อันนี้โยนครั้งที่หนึ่งนะคะ โยนครั้งที่สองออกแต้มไหนก็ได้ที่ไม่ใช่หนึ่ง ดังนั้นจะเหลืออยู่ ห้าเหตุการณ์ จับคูณกันจะเท่ากับห้า แต่การโยนเนี่ยมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองถูกต้องไหมคะ อันนี้ครูให้ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นแต้มหนึ่ง แต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งที่ครู จะกำหนดให้ครั้งที่หนึ่งออกแต้มอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนึ่ง ครูก็จะเขียนเป็นห้า และครั้งที่สองต้องออกแต้มหนึ่งก็จะได้เท่ากับหนึ่ง ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นห้านะคะ อันนี้จะเป็นกรณีที่หนึ่งขึ้นครั้งแรก อันนี้จะเป็นกรณีที่หนึ่งขึ้นครั้งที่สองนะคะ จับสองกรณีนี้มาบวกกันเราจะได้ เอ็น อี เท่ากับ สิบ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะได้ สิบ ส่วน สามสิบหก นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ ลูกเต๋าปรากฏแต้มหนึ่งเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยเป็น สิบ ส่วน สามสิบหก นะคะอ่ะสุดท้ายนะคะ ให้ลูกเต๋าปรากฏแต้มหนึ่งทั้งสองครั้ง นั่นหมายความว่าครั้งแรกจะต้องออกแต้มหนึ่งก็มีแค่เหตุการณ์เดียว ครั้งที่สองก็ต้องออกแต้มหนึ่งมีแค่เหตุการณ์เดียวนะคะ จับคูณกันดังนั้นเท่ากับหนึ่ง อันนี้คือ เอ็น อี ของเรานะคะ ได้ เอ็น อี ก็เอา เอ็น อี ไปเขียนส่วน เอ็น เอส นะคะ อ่ะเราก็จะได้ตาราง แจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มมาได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาให้เขียนกราฟนะคะ กราฟที่ได้ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ อ่ะเราก็จะได้กราฟของการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่ม x ได้ดังนี้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สองนะคะ หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าปรากฏแต้มหนึ่งจำนวนสองครั้ง ดูตารางแล้วตอบได้เลย ปรากฏแต้มหนึ่งจำนวนสองครั้งก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นตอบความน่าจะเป็น หนึ่ง ส่วน สามสิบหก นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าขึ้นแต้มหนึ่งจำนวนศูนย์ถึงหนึ่งครั้งนะคะ เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าเราสนใจที่ความน่าจะเป็น x เท่ากับศูนย์ บวกกับความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่ง นะคะ ที่เราเขียนแบบนี้ได้เพราะว่า เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องนะคะ เราก็ไปดูความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับศูนย์นะคะ ได้ ยี่สิบห้า ส่วน สามสิบหก บวกความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ ได้ สิบ ส่วน สามสิบหก ดังนั้นเท่ากับ สามสิบห้า ส่วน สามสิบหก นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เป็นการหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ลูกเต๋าปรากฏแต้มหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ ดังนั้นหมายความว่าเขาสนใจที่ตั้งแต่หนึ่ง นะคะ จนถึงสูงสุดของเราก็คือมีแค่สองครั้งนะคะ เพราะเขาโยนแค่สองครั้งนะคะ ดังนั้น ความน่าจะเป็นที่เขาต้องการนะคะ ก็คือตั้งแต่หนึ่งนะคะ จนถึง สอง นั่นเองนะคะ หมายความว่าเราก็ต้องไปหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ บวกความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสอง อ่ะ ก็จะได้เป็น สิบ ส่วน สามสิบหก บวก หนึ่ง ส่วน สามสิบหก ซึ่งได้เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน สามสิบหก นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการแจกแจงความน่าจะเป็นนะคะของตัวแปรสุ่มชนิดไม่ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปนะคะจะเป็นการ เรียนเรื่องความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องกันแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณนักเรียนที่ฟังจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ